ที่โรงเรียนวัดเขามะปริง ตำบลนายายอาม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำส่วนราชการ พบผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และตัวแทนประชาชน ตามโครงการยกระดับมาตรฐานการให้บริการ และประสานการนำยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัด ไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบการเสวนารับฟังความคิดเห็น ความต้องการ ปัญหา อุปสรรค และการแก้ปัญหา หลังจากนั้นที่ศาลาอเนกประสงค์วัดเขามะปริง ผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรภาคเอกชน ร่วมบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดจันทบุรี ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า มีการตรวจคัดกรองผู้ที่จะเข้าร่วมงานทุกคน มีหน่วยงานจากส่วนราชการที่เป็นตัวแทนจาก ยี่สิบเอ็ด กระทรวง รวมทั้งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรภาคเอกชน บริษัท ห้างร้าน ร่วมกิจกรรมรวมกว่า หกสิบ หน่วยงาน มีการให้บริการต่างๆ อาทิ การมอบทุนอุปการะเด็กกองทุนในพระบรมราชูปถัมภ์ ทุนการศึกษา มอบรถจักรยานตามโครงการเรียนดี บริการตรวจวัดสายตา และแจกแว่นสายตาฟรีให้แก่ผู้สูงอายุ บริการตรวจรักษาโรค และแจกเวชภัณฑ์ยา การส่งเสริมอาชีพ ซึ่งการออกหน่วยในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่ เดินทางมาขอรับบริการเป็นจำนวนมาก